คำเตือน คลิปนี้ไม่เหมาะสำหรับผู้ที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ใหญ่ อาจมีภาพ เสียง หรือเนื้อหาไม่เหมาะสม วิดีโอนี้สร้างขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น การพนันเป็นสิ่งไม่ดี ไม่แนะนำให้ทำตาม
สวัสดีครับทุกคน โปรแกรมฟุตบอลค่ำคืนนี้ครับวันพุธกลางสัปดาห์นะครับแปดกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบสี่เช็คโปรแกรมกันหน่อยครับคืนนี้จะมีเกมฟุตบอล เอ่อเป็นฟุตบอลโลกนะฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกของโซนยุโรปนะครับจะมีหลายคู่เลยครับตั้งแต่ห้าทุ่มนะ อาร์เมเนียเจอกับลิกสเตนสไตน์แล้วก็ ตีหนึ่งสี่สิบห้าเนี่ยมีอีกเพียบเลยนะครับอิตาลีแชมป์ยูโรนะก็ มีโปรแกรมด้วยนะครับรวมไปถึงพวกเยอรมัน อังกฤษอะไรเงี้ยสเปนนะครับ รวมไปถึงเบลเยียมนะเวลอะไรเงี้ยก็มีโปรแกรมด้วยนะครับแล้วก็นอกจากนี้ยังมีเกมกระชับมิตรด้วยนะทุกคนเป็นกระชับมิตรทีมชาตินะบัลแกเรียกับจอร์เจียแล้วก็เช็กกับยูเครน นะครับแล้วมีกระชับมิตรสโมสรด้วยนะครับเปิดให้ได้ลุ้นให้ได้ติดตามกันอยู่นะครับฟุตบอลตุรกีก็มีฟุตบอลโรมาเนีย นะครับ ฟุตบอลฟินแลนด์นะฟุตบอล เยอรมันโอเบริกานะครับโอ้โหก็เอาจริงเอาจริงไม่เหงาแน่นะสำหรับเกมวันพุธกลางสัปดาห์แบบนี้ฟุตบอลมีให้ลุ้นมีให้ตามกันเยอะนะครับ ส่วนทีเด็ดบวกสิบที่จะมาว่ากันเนี่ยผมมาที่เกมฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกของโซนยุโรปกันแล้วกันนะครับ เอ่อไปที่ทีมมวลมหาชนชาวไทยที่น่าจะติดตามกันเยอะนะนี่ครับเกมของโปแลนด์เจอกับอังกฤษนะครับ คิกออฟตีหนึ่งสี่สิบห้านะครับคู่นี้น่าสนใจอย่างไรมาดูไปพร้อมกันนะครับแฮนดิแคปเปิดออกมานะครับผู้มาเยือนอย่างอังกฤษเนี่ยบุกไปเหนือกว่าครึ่งควบลูกนะครับบังคับเลยนะครับต้องชนะแหละครับชนะหนึ่งประตูเนี่ยยังเฮไม่สุดด้วยนะครับต้อง ชนะถึงสองประตูถึงจะได้เฮแบบเต็มๆนะครับเรทนี้ครับ แล้วก็จ่ายอยู่ที่ ศูนย์จุดแปดเก้า นะครับแต่ถ้าเชียร์เจ้าถิ่นโปแลนด์เนี่ยจ่ายเต็มด้วยนะครับเออน่าสนใจน่าสนใจนะครับส่วนอีกหนึ่งเรทเนี่ยขยับเยอะมานิดนึงนะครับหนึ่งลูกอันนี้คือบังคับเลยว่าต้องมีเม็ดสอง ถ้าชนะหนึ่งประตูสำหรับอังกฤษก็คือเชียร์ฟรีนะครับแต่ว่าเรทจ่ายเขาก็ขยับให้นะเป็นจ่ายเต็มนะครับเออนะฮะ แล้วก็เรทครึ่งลูกของอังกฤษนะครับเหนือกว่าครึ่งลูกบังคับชนะเม็ดเดียวเนี่ยก็จ่ายอยู่ที่ ศูนย์จุดหกห้า อันนี้เปิดให้เป็นทางเลือกให้กับทุกคนด้วยนะครับ ส่วนตรงนี้สกอร์โอเวอร์นะครับมีสองประตูนะครับแล้วก็มีสองลูกควบสองลูกครึ่งแล้วก็สองลูกครึ่งเปิดสกอร์ยิงเยอะนะครับเพื่อนๆคิดว่าจะยิงกันเยอะหรือเปล่าอ่ะก็ลองเลือกลองลุ้นกันดูนะครับส่วนตรงนี้เชียร์โปแลนด์ชนะจ่าย หกจุดศูนย์ศูนย์ เชียร์อังกฤษชนะจ่าย หนึ่งจุดหกห้า แล้วก็ถ้าคิดว่าจะเสมอกันเนี่ยก็เรทจ่ายอยู่ที่ สามจุดห้าศูนย์ ก็เชียร์ได้เหมือนกันนะครับส่วนตรงนี้ก็เป็นสกอร์เลขคี่เลขคู่นะก็เปิดเป็นทางเลือกให้กับเพื่อนๆได้ติดตามกันด้วยนะเผื่อใครจะชอบนะครับ ทีนี้ครับมาดูครึ่งแรกกันหน่อยครับครึ่งแรกเปิดออกมาเป็นอังกฤษที่เหนือกว่านะครับ ต่อปอนะต่อเสมอควบครึ่งต่อปอเรทจ่ายอยู่ที่ ศูนย์จุดแปดเก้า แต่ว่าก็ต้องมีประตูนะเช่นเดียวกับเรทครึ่งลูกแต่เรทครึ่งลูกในครึ่งแรกเนี่ยอังกฤษก็จ่ายเต็มนะครับจ่ายเต็มเลยก็คือบังคับชนะในครึ่งแรกนะอย่างน้อยๆก็ต้องก็ต้องชนะหนึ่งประตู นะแล้วก็มีมุมเสมอด้วยนะครับเรทเสมอที่เปิดออกมานะครับอันเนี้ยเรทเนี้ยถ้าเชียร์โปแลนด์จ่ายเต็มนะแต่ถ้าเชียร์อังกฤษเนี่ยเรทจ่ายอยู่ที่ ศูนย์จุดสามศูนย์ แต่ถ้าครึ่งแรกลงเอยด้วยกันเสมอกันก็ไม่มีใครผิดไม่มีใครถูกนะก็เชียร์ฟรีไป อ่าสกอร์สูงต่ำครึ่งแรกครับมีหนึ่งประตูนะครับแล้วก็มีครึ่งควบลูกแล้วก็ครึ่งลูกอ่าสกอร์ over นะก็เป็นว่าก็ต้องมีประตูนะก็ก็ต้องมีประตูนะครับส่วนตรงนี้ เชียร์โปแลนด์ชนะครึ่งแรกนะครับจ่าย สี่จุดแปดศูนย์ เชียร์อังกฤษจ่าย สองจุดสี่สาม แล้วก็ถ้าคิดว่าจะเสมอกันนะในครึ่งแรกเนี่ยจ่ายอยู่ที่ สองจุดหนึ่งแปด อ่าเปิดให้เป็นทางเลือกครับทุกคน ทีนี้นะก่อนจะไป ดู ฟันธงอะไรเงี้ยทีเด็ดบวกสิบเนี่ยนะครับมาดูสถิติตรงนี้ก่อนฮะ คู่นี้อยู่ในกลุ่ม I นะเดี๋ยวดูผลงานสิ อ่าดูสถานการณ์นะครับในกลุ่ม I เนี่ยอังกฤษลงเล่นไปห้านัดนะครับสิบห้าแต้มที่ชนะรวดนะโปแลนด์ลงเล่นไปห้านัดชนะสามเสมอหนึ่งแพ้หนึ่งมีอยู่สิบแต้มไม่ได้ขี้ริ้วขี้เหร่นะถือว่าก็ตามอยู่ห้าแต้มนะเป็นรองจ่าฝูงนะครับก็ลุ้นนะได้ลุ้นอยู่นะครับก็ถ้าชนะอังกฤษได้เกมนี้ก็มีสิทธิ์ที่จะ ได้ลุ้นเป็นแชมป์กลุ่มเหมือนกันนะครับ แล้วก็มุมนี้นะครับผลงานในนัดล่าสุดเนี่ยโปแลนด์ไฉไลมากนะบุกไปถล่มซานมาริโนถึงเจ็ดประตูต่อหนึ่งนะครับแล้วก็ก่อนหน้านั้นก็ชนะแอลเบเนียได้สี่ประตูต่อหนึ่ง ผลงานแจ่มมากนะครับยิงกระจุยกระจายเลยครับส่วนทางฝั่งอังกฤษเนี่ย มีบุกชนะฮังการี สี่ศูนย์ แล้วก็ล่าสุดชนะอันดอร่า สี่ศูนย์ นะก็สกอร์เดียวกันนะครับ สี่ศูนย์ นะครับเออนะน่าสนใจน่าสนใจนะครับคู่นี้ ซึ่งจากแฮนดิแคปที่เปิดมาเนี่ยทุกคนนะฮะเขามองไปที่ทางฝั่งของอังกฤษนะครับบุกมาต่ออยู่ที่ครึ่งควบลูกนะครับชนะหนึ่งประตูเฮแต่เฮไม่สุดนะต้องยิงเม็ดสองถึงจะได้เฮแบบเต็มๆนะครับซึ่งผมก็มองว่าเกมนี้บอลค่อนข้างสูสีนะผมว่าโปแลนด์อ่ะสู้ได้แล้วก็ผลงานในช่วงที่ผ่านมาสองเกมถือว่าทำให้พวกเขาได้รับความมั่นใจมากขึ้นนะครับแล้วก็เกมนี้เล่นในบ้านด้วยผมมองว่าโปแลนด์ดีพอนะครับที่จะยื้อเสมออังกฤษได้ในเกมนี้เพราะฉะนั้นทีเด็ดบวกสิบของผมให้เชียร์ไปที่โปแลนด์ครับ และอย่าลืมนะครับทุกคน ลังเลมีแต่สูญเสีย กลัวหรือกล้ามันอยู่ที่คุณตัดสินใจครับ